สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดอยู่กับพี่เล็กที่จะมาเล่าข่าววิทยาศาสตร์ใกล้ตัวแล้วก็ไกลตัวกับคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ข่าวแรกค่ะ พี่เล็กเป็นข่าวดาราศาสตร์ อันนี้
อืม
มีนักดาราศาสตร์ หรือว่านักวิจัยทางดาราศาสตร์เนี่ยเขาพบว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบที่สามารถโคจรอยู่รอบๆระบบดาวฤกษ์คู่ได้ อันนี้ค่อนข้างใหม่
อืม
เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าระบบดาวคู่หรือว่าดาวฤกษ์คู่เนี่ยคืออะไรเนาะ ภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า binary star system นะ ก็คือ ก็คือระบบที่มีดาวฤกษ์สองดวงโคจรไปรอบๆจุดศูนย์กลางมวลของระบบ ให้ให้นึกภาพประมาณว่าอย่างระบบสุริยะของเราอะ
อืม
ก็คือมีดาวฤกษ์ตรงกลางก็คือดวงอาทิตย์ อ่ะ อันนี้คือดวงเดียว
ค่ะ
แต่มันจะมีระบบที่มีเหมือนเสมือนนะคะ ดวงอาทิตย์สองดวง ก็เรียกเป็นระบบดาวฤกษ์คู่
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เขาค้นพบว่า เออ ไอระบบดาวฤกษ์คู่เนี่ยกลับมีดาวเคราะห์โคจรอยู่รอบๆสองอันนี้ด้วย
อ
อื
ื
ม
ม อ่า ก็มาฟังคุณแมทธิว สแตนดิ้งนะคะ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยโอเพนเนี่ยในอังกฤษให้คำอธิบายถึงแรงโน้มถ่วงระหว่างดาวฤกษ์ทั้งสองนั้นนะคะ ว่าเป็นอุปสรรคอย่างมากเลยค่ะ ต่อการก่อตัวของดาวเคราะห์ ตอนแรกเนี่ยเขาก็พูดว่า เอ่อ ในวงโคจรของระบบดาวคู่เนี่ย มันไม่น่าจะมีดาวเคราะห์อยู่ได้เลยนะคะ แต่ล่าสุดทีมนักวิจัยนี่ค่ะ ก็เจออีกว่าในระบบดาวคู่ใหม่ที่มีชื่อว่า บีบ๊อบ หนึ่ง ที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ปีแสงเนี่ยนะคะ ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ย หรือในอีกชื่อนึงว่า ที โอ ไอ หนึ่งสามสามแปด อันนี้ไม่ได้ใบ้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่า
<chuckles>
เพราะเลยช่วงเวลามาแล้ว
ค่ะ
อ่า แล้วก็ด้วยความไม่คาดคิดเนี่ย ตอนที่นักวิทยาศาสตร์กำลังใช้กล้องโทรทัศน์ Very Large Telescope หรือเจ้า วี แอล ที ในประเทศชิลีเนี่ย เพื่อพยายามระบุมวลของดาวฤกษ์เนี่ย ก็กลับไปเจอดาวเคราะห์ดวงใหม่แทนนะคะ ที่ชื่อว่า บีบ๊อบ วัน ซี ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ก็มีการค้นพบดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งด้วยนะคะ ที่ชื่อว่า ที โอ ไอ หนึ่งสามสามแปด บี แหมรู้สึกครั้งนี้อันนี้ตัวเลขเราจะเยอะนะคะน้องนัท
อืมอืม
อืม แต่ครั้งนี้เป็นการยืนยันว่าระบบดาวฤกษ์คู่เนี่ยสามารถให้กำเนิดดาวเคราะห์หลายดวงได้ด้วยนะคะ
ค่ะพี่เล็กแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสอง เคยมีนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเทลอาวีฟในอิสราเอลเนี่ยเขาก็เคยเจอการโคจรของเขาเรียกว่าอะไรดาวเคราะห์รอบอ่าระบบดาวฤกษ์คู่มาแล้ว
อืม
ตอนนั้น ระบบดาวฤกษ์คู่เนี่ยชื่อว่า เคปเลอร์ สี่สิบเจ็ด ซึ่งอันนี้ก็ห่างจากโลกประมาณ สามพัน ปีแสงเนาะ เขาก็พบว่าเออเนี่ยเจอดาวเคราะห์เหมือนกัน ก็ตั้งชื่อว่า เคปเลอร์ สี่สิบเจ็ด บี เคปเลอร์ สี่สิบเจ็ด
อืม
ดี เคปเลอร์
อืม
สี่สิบเจ็ด ซี
อืม
ก็เคยเจอมาก่อน แล้วเขาก็เลยอธิบายว่าเออเนี่ยมันสามารถมีดาวเคราะห์ได้นะ คล้ายๆกับไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าคล้ายๆกับดาวทาทูอีนที่บอกว่าเป็นบ้านเกิดของลุคสกายวอล์กเกอร์ในภาพยนตร์ Star Wars
อ่านั่นเองนะคะ
อืม
ทีนี้พี่มีข้อมูลเสริมอีกนิดนึงนะคะ
อืม
ของเจ้า บีบ๊อบ วัน ซี เนี่ยค่ะ บีบ๊อบ วัน ซี เนี่ยเป็นกลุ่มแก๊สยักษ์นะคะ ที่มีมวลประมาณ หกสิบห้า เท่าของโลก อ่าแสดงว่าก็ใหญ่กว่าโลกไม่น้อยไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย
อืม ใหญ่ๆ
แต่ว่าถึงใหญ่แค่ไหนก็ยังเป็นน้องของดาวพฤหัสบดีอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือเล็กกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ ห้า เท่า มีวงโคจรเนี่ยไกลกว่าดาว ที โอ ไอ หนึ่งสามสามแปด บี แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการโคจรครบหนึ่งรอบเนี่ยประมาณ สองร้อยสิบห้า วันค่ะ
อืม หลังจากการค้นพบทั้งเจ้าบีบ๊อบแล้วก็เคปเลอร์ที่เคยพบมาก่อนเนาะ ก็บอกได้ว่า เออ ผลการศึกษาเบื้องต้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าดาวเคราะห์ที่อยู่รอบระบบดาวคู่อ่ะ เหมือนก็จะเจออยู่บ่อยๆ แต่ว่าก็อาจจะต้องศึกษากันอีกมากว่าจะ จะมีดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่ๆอะไรอีกไหม หรือว่ายังไงต่อไปก็ต้องรอศึกษากันต่อไปค่ะ ต่อมาเป็นข่าวเทคโนโลยีที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการสร้างตัวอ่อนมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมาจากสเต็มเซลล์
อืม
เพื่อศึกษาระยะการพัฒนาการของมนุษย์ที่เป็นตัวอ่อนที่นักวิทยาศาสตร์เขาใช้คำว่ากล่องดำ
โอ้นะคะ
อืม
กล่องดำนี่ก็คือกล่องดำของพัฒนาการมนุษย์นั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันหรือประมาณ สอง สัปดาห์หลังการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มและเซลล์ไข่นะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้ตัวอ่อนจะเริ่มสร้างเซลล์ ซึ่งต่อไปก็จะพัฒนาไปในระบบต่างๆในร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบสมอง ประสาท หรือว่าหัวใจนะคะ หลายคนคงสงสัยว่า อ้าว นักวิทยาศาสตร์ซนอีกละ จะทำไปทำไมกัน นักวิทยาศาสตร์เขาก็รีบตอบเลยค่ะว่า ก็ตัวอ่อนจำลองเหล่านี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกับตัวอ่อนในระยะแรกสุดของพัฒนาการมนุษย์ค่ะ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะศึกษาผลกระทบของความผิดปกติทางพันธุกรรม แล้วก็สาเหตุของการแท้งซ้ำ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวอ่อนมนุษย์จริงๆในการศึกษานะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็มองว่าการศึกษาระยะเนี้ยจะช่วยให้โลกวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เข้าใจเพื่อที่ทำการรักษาหรือป้องกันความผิดปกติต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะน้องนัท
อืม ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอันหนึ่งเนาะใน ในเชิงเทคโนโลยี แล้วก็อาจจะมีผลดีต่อสุขภาพคุณแม่แล้วก็คุณลูกที่เป็นตัวอ่อน
อืม
อ่า แต่ว่าใดๆก็ตามเขาก็ยังไม่ได้เอามาใช้ในทางคลินิก หรือว่าฝังตัวอ่อนเข้าไปในครรภ์ของแม่นะ เพราะว่าก็ยังเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม ผิดกฎหมายอืม
ผิดกฎหมาย เออ ๆ ๆ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวอ่อนที่สังเคราะห์จากสเต็มเซลล์เนี่ยจะ จะโตได้หรือเปล่า
อืม
อื เพราะว่าสมัยก่อน เอ่อ ก่อนหน้านี้เนาะ เคยมีการทำแบบเนี้ย ก็คือทำตัวอ่อนหนูที่สังเคราะห์มาจากสเต็มเซลล์
อืมๆ
เขาก็บอกว่าเหมือนกับตัวอ่อนตามธรรมชาติเลย แต่ว่าเอาไปฝังในมดลูกของหนูตัวเมียเนี่ย ก็ไม่ได้พัฒนาต่อ อืม แล้วก็ในจีนก็เคยมีการทำตัวอ่อนสังเคราะห์จากเซลล์สเต็มเซลล์ของลิง
อืม
แล้วก็ฝังในมดลูกเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าไม่มีการพัฒนาเหมือนกัน ก็คือไปได้สองสาม
อืม
วันก็หยุดการพัฒนาก็ไม่
อา
ก็ไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่เบื้องต้นก็คือในข่าวเนี้ยก็เอามาทดลองในระยะกล่องดำก่อนว่าตัวอ่อนเนี่ยจะมีความผิดปกติไหม
อือฮึ
หรือว่าจะรักษาเขายังไง ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าหนึ่ง
อืมๆ ก็เป็นแค่การทดลองนะคะ
ต่อมาเป็นข่าวสุขภาพค่ะคุณผู้ฟัง
อืม
กับการกินอาหารแบบสุขภาพดีเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพสมองให้อ่อนเยาว์ขึ้น
อืม
อ่า
หือ ปกติได้ยินแต่ผิวอ่อนเยาว์ อันนี้สมองอ่อนเยาว์เหรอคะ?
อันนี้เขารายงานมาอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อา
อันนี้มาจากวารสาร eLife นะคะ โดยทีมนักประสาทวิทยาศาสตร์นานาชาตินำโดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัย Ben Gurion University of the Negev ของอิสราเอล เขาก็บอกว่าเออ
อืม
การลดความอ้วน อ่ะ ลดน้ำหนักแบบถูกหลักโภชนาการนั้นน่ะ สามารถชะลอความแก่ชราของสมองได้ แล้วก็
อืม
อาจจะช่วยให้เกิดการเชื่อมต่อของเครือข่ายประสาทในสมองดีขึ้น อืม
อืม ๆ
แล้วเขาบอกว่า เออ เนี่ย น้ำ ทุกๆ น้ำหนักที่ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวทั้งหมดเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการย้อนวัยของอายุสมองได้ถึงเก้า
อืม
เดือน อ่ะ อันนี้เขาก็รายงานมาเนาะ ซึ่งเขาทำการทดลองกับอาสาสมัครเนี่ยเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ใช้เวลาสิบแปด
อืม
เดือนก็คือปีกว่าๆ แล้วก็แบ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเนี่ยออกเป็น สาม กลุ่มตัวอย่างอืม
อืม ค่ะ สาม กลุ่มนี้มีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะได้กินอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เมดิเตอร์เรเนียนเป็นยังไงเหรอ อ๋อ ก็คือเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยปลานะคะ ถั่วเมล็ดแข็ง แล้วก็เนื้อไก่มากกว่าเนื้อแดงนั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็กินแบบเมดิเตอร์เรเนียนเหมือนกัน แต่ว่ามีเพิ่มเติมมาค่ะ ก็คือได้รับชาเขียวด้วย ซึ่งชาเขียวเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปด้วยสารโพลีฟีนอลนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าสารโพลีฟีนอลเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประเภทหนึ่งนะคะ ส่วนกลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มที่สามก็คือกินอาหารตามหลักโภชนาการ พื้นฐานเลยที่แพทย์แนะนำให้คนทั่วไปกินกันนะคะ ทีนี้มีคำถามอีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมต้องไดเอทแบบเมดิเตอร์เรเนียน ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ว่าการกินอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณไขมันดีในร่างกาย ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์ชนิดต่างๆได้ นอกจากนี้นะคะ การกินอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็ยังส่งผลดีต่อความจำในกลุ่มผู้สูงวัยด้วย อ่า ทีนี้น้องนัทเรามาดูกันนะคะ
อืม
ว่าผลการทดลองเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าผู้เข้าร่วมกลุ่มทั้งสามกลุ่มเลยเนี่ยนะคะ สามารถลดน้ำหนักลงมาได้โดยเฉลี่ย สองจุดสาม กิโลกรัมเลยนะคะ ทั้งยังมีอายุของสมองลดลงโดยทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวที่หายไปเนี่ย สมองจะมีความอ่อนเยาว์ลงกว่าอายุจริงเนี่ย เก้า เดือนเลยนะคะ อืม
อืม
โดยมีการทำงานเชื่อมต่อของระบบประสาทภายในสมองที่ดีขึ้นด้วย
แต่
ทีนี้พูด พูดข้อมูลนี้อาจจะนึกภาพไม่ออก
ใช่
ขอยกตัวอย่างเป็นตัวเลขแล้วกันเนาะ อ่า สมมุติว่าเป็นคนอายุ ห้าสิบ ปี น้ำหนักสัก หนึ่งร้อย กิโล
เดี๋ยวนะ ขอคิดตามก่อน ห้าสิบ ปี
น้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโล
อ่า
อ่า แล้วถ้าเขาลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดได้ หนึ่ง กิโล เขาก็จะน้ำหนัก เก้าสิบเก้า กิโล อายุสมองเขาอ่าจาก
ค่ะอ่าอ่า อ่าอ่า เทียบจากร้อย
ห้าสิบปีก็จะกลายเป็น
ง่ายดี
สี่สิบเก้า ปี สาม เดือน ใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงจะลดได้ เก้า เดือน ถูกไหม
ค่ะ
ฉะนั้นอายุ ห้าสิบ ปีก็คือจะลดน้ำ อายุสมองจะลดลงมาเหลือ สี่สิบเก้า ปี สาม เดือน
อา
พี่คิดถูกต้องนะอ่า
อ่า อันนั้นก็พยายามคิดตามพี่เล็กอยู่นะคะ
พี่ก็นั่งคิดคำนวณ เออ นะ แล้วถ้าน้ำหนัก ร้อย กิโลเนี่ย เขาลดลงไปอีก สี่ กิโล
เขาจะเด็กไหมอะ
เขา เขาก็
<chuckles>
อีก สี่ กิโลก็คืออายุสมองเขาจะถอยลง เก้าคูณสี่ สามสิบหก เดือน ซึ่ง
สาม ปี
สาม ปีก็จะกลายเป็นอายุสมองจาก ห้าสิบ ปีกลายเป็น สี่สิบเจ็ด ปีเลยนะคะ น้องนัท
อืม แต่น่าสงสัยนะ แต่ซึ่งในรายงานข่าวเขาก็ไม่ได้บอกไว้นะ
อืม
สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเขาวัดอายุสมองยังไง อันเนี้ยก็คือสงสัยจริงๆ แต่ว่า
อืมอืม อืม
ยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรมากนัก แต่ถ้าคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังอ่ะ ฟังอยู่แล้ว
อืม
แล้วมีวิธีการดูว่าแบบ เฮ้ย เขาวัดอายุชีวภาพของสมองยังไง ก็สามารถพิมพ์มาบอกเราได้ คือเราก็สงสัยจริงๆว่าแบบ
อืม อืมอืม อืม
เอ๊ะ เขาบอกมาแค่ว่าการทดลองทำยังไง แล้วผลการทดลองได้อะไรอะไรเท่านั้น
อืมอืม
แต่เขาไม่ได้บอกวิธีการอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าจากการดูทั้งสามกลุ่มที่เขายกตัวอย่างมา ก็คือทุกกลุ่มอะ ถือว่าเป็นการรับประทานอาหารแบบมีสุขภาพดีทั้งสามกลุ่มเลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม ก็ผู้นำทีมวิจัยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยผลของการศึกษาของเขาเนี่ยบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตแบบมีสุขภาพดี
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือการทานอาหารแบบมีสุขภาพดีนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ทีนี้มีอะไรอยากฝากคุณผู้ฟังนิดนึง คือถ้าฟังไปแล้วเนี่ย เร่ง เขาเรียกนะ ตั้งหน้าตั้งตาลดน้ำหนักกันจนกลายเป็นผอมเกินเหตุ กลายเป็นทุพโภชนาการ อันนี้พี่คิดว่าอาจจะไม่มีสุขภาพดีกับสมองก็ได้เนาะ
ใช่ มันต้องมีความเป็นกลางในทุกๆอย่างเนาะอืม
ถูกต้องค่ะ
สำหรับข่าวต่อมานะคะ กอดนั้นสำคัญชะไหน อ่า
อืม
อันนี้มีข่าวจากเขาเรียกว่าอะไรสหรัฐอเมริกาเขาก็บอกว่ามีฟาร์มฟาร์มนึงเนี่ยเขาเขามีการใช้การกอดน้องวัวเพื่อว่ารักษา บำบัดจิตมนุษย์อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออซึ่งฟาร์มนั้นชื่อว่า The Gentle Barns ในหุบเขาซานเฟอร์นันโดนะคะ ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา เขามีการเปิดบำบัดจิต บำบัดความเครียดโดยการกอดวัว
อืม
อืม ซึ่งผู้ก่อตั้งฟาร์มเนี่ย คุณเอลี่ลักซ์เนี่ย เขาก็บอกว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตรงไปตรงมา
อืม
เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ สามารถช่วยให้มนุษย์เนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ เขากล่าวแบบนั้น
อืม ซึ่งคุณเอลลี่เนี่ยค่ะ ก็จบการศึกษาด้านการศึกษาพิเศษและจิตวิทยานะคะ เธอก็เลยทราบว่าการบำบัดด้วยการกอดวัวเนี่ยช่วยรักษาปัญหาสุขภาพจิตได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า อาการวิตกกังวล หรือว่าความเหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิตโดยใส่ใจคนอื่นมากเกินไป งงไหม
อืมๆ
ก็คือเขาเรียกนะห่วงใยคนอื่นจนลืมดูแลตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ
เหมือน เหมือน เหมือนกับว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดงี้เปล่าคะ
อื ม อืม เป็นคนดีอ่ะ
<chuckles>
อืม อะไรอย่างเงี้ย นางเอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งการบำบัดเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่า ซี ดี ซี แต่ยังไงก็ตามค่ะ ซี ดี ซี เขาก็เตือนมานิดนึงนะคะ ว่าก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความสะอาดด้วย เพราะว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยอาจจะได้รับเชื้อโรคที่เป็นอันตรายจากสัตว์ในฟาร์มได้ ทางที่ดีเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าก็หลังจากที่กอดวัวจนชื่นฉ่ำหัวใจกันแล้วเนี่ยก็ควรจะล้างมือทันทีหลังจากสัมผัสสัตว์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยค่ะ
อืม นอกจากที่มีการเปิดให้กอดน้องวัวเนาะ เขาทางฟาร์มอ่ะ
อืม
เขาก็ยังมีการช่วยเหลือสังคมด้วย โดยการยังช่วยสัตว์อีกหลายพันตัวเลยที่ถูกทิ้งหรือว่าถูกละเลยโดยเจ้าของเก่า
อืม
ก็เอามาบำบัดเอามารักษาจนหายดี
อืม
แล้วก็มีการนำไปทดลองจับคู่กับคนกับมนุษย์กับคนนี่แหละที่จะต้องการวิธีการบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าแบบเข้าขากันหรือว่ารักกันดี
อืม
ก็สามารถหาบ้านให้สัตว์จรพวกนี้ได้อีก
อืม อืม
อืม สำหรับใครที่อยากลองกอดน้องวัวเพื่อคลายเครียดเนาะ ก็สามารถโทรจองกับฟาร์มได้โดยตรง แต่ว่าอยู่อเมริกานะ
ต้อง ก็คือโทรจองแล้วก็คือต้องซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยใช่ไหมคะ
ซื้อตั๋วเครื่องบินด้วย ก็คือสามารถกอดวัวได้หนึ่งชั่วโมง
อืมๆ อืม
อืม แล้วเขาก็ยังมีสาขาที่รัฐเทนเนสซี แล้วก็เมืองเซนต์หลุยส์ที่รัฐมิสซูรีอีกด้วย
อืมแต่สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมจะซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ
อืม
ก็แนะนำเลยค่ะว่ากอดน้องหมาน้องแมวที่บ้านได้นะคะ หรือว่าจะกอดคุณพ่อคุณแม่ คนรักลูกๆหลานๆกอดได้หมดนะคะ
ใช่ ก็กำลังจะ กำลังจะพูดเหมือนกันเลยว่าแบบ เออ บ้านเราก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับการกอดวัวเท่าไหร่ ก็กอดตุ๊กตากอด
ใช่
กอดหมากอดแมวอะไรอย่างนี้ หรือว่าคนที่เรารักดูก่อนเนาะ ก็อาจจะช่วยบำบัดโรคเครียดได้ด้วย
อา อันนี้พี่เสริมนิดนึงนะคะ พอดีเพิ่งได้ข้อมูลมา เรื่องการกอดเนี่ยค่ะ มันมี มันมีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังการกอดนะคะน้องนัท ก็คือเขาบอกว่าการกอด
อืม
อันนี้คือเป็นข้อมูลเรื่องการ การกอดระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันน่ะนะคะ มันทำให้ร่างกายของมนุษย์เนี่ยที่ได้รับการกอดกับ กับคนที่ไปกอดเขาเนี่ย มันมีการหลั่งฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้ทั้งสดชื่น กระปรี้กระเปร่า แล้วก็ยังช่วยทำให้ เอ่อ มีความสงบได้ด้วยนะคะอืม
อืม
ก็ถือว่าการกอดนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
และที่สำคัญเหมือนเดือนหน้าจะเป็นเดือนแห่งการกอด อ่ะ เดือนกรกฎาจะเป็นเดือนแห่งการกอดด้วยใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ อา อา ใช่ค่ะ คือเท่าที่พี่ เอ่อ ดูข้อมูลมาเนี่ย เอ่อ วันแห่งการกอดเนี่ยจะมีอยู่ สอง เดือนค่ะน้องนัท ก็คือเดือนกรกฎาเนี่ยก็จะมีเป็นวันกอด ซึ่งเป็นวันกอดสำหรับเด็ก ๆ ให้กอดเด็ก
อืม
อาอันเนี้ยพอดีรู้ประวัติมานิดหนึ่ง
อืมอืม
วัน เอ่อ ประวัติของการกอดในเดือนกรกฎานี้ก็คือเกิดจากที่ผู้ปกครองคนหนึ่งเขามีลูกอะค่ะ ซึ่งปรากฏว่าลูกเขาก็เป็นมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิต
โอ้
เขาก็รู้สึกว่า เอ่อ อยากกระตุ้นให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนน่ะค่ะ มอบความรักให้ลูกด้วยการมอบกอดให้กับเด็กน้อยนะคะ ส่วนเดือนมะ เอ่อ มกราคมเนี่ยก็จะเป็นวันกอดระดับชาติเลย อา กอดหมดทุกผู้ทุกคน
อ๋อ
ใครอยากให้กอดก็ไปกอดนะคะ แต่ถ้าเขาไม่อยากให้กอดอย่าไปกอดเขานะคะ
เขาไป <chuckles> อา
เออ เดี๋ยวได้ไปกอดอย่างอื่นแทน
ก็ กอดตาราง <chuckles>
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เอาข่าวนี้มาเพื่อให้เห็นความสำคัญของการกอดในทุกๆกอดนะคะ
อา ค่ะ
มาถึงข่าวที่เกี่ยวกับโบราณคดี
อืม
กันบ้าง อันนี้ค่อนข้างมา มาแปลกนิดนึงเนาะ มีการค้นพบกระดูกมนุษย์ในถ้ำประเทศลาว เมื่อเขาเรียกว่าอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ปี อันนี้เป็นชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นกระดูกหน้าแข้งอายุมากกว่า
อืม
แปดหมื่นหกพัน ปี
อืม
นำทีมโดยนักโบราณคดีนานาชาตินะคะ โดย ดอกเตอร์เฟรดริก ดีมิเทอร์ จากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนของเดนมาร์ก เขาก็ตีพิมพ์รายงานการค้นพบเนี่ยลงในวารสาร
อืม
Nature Communication เนาะ เขาก็ระบุว่าฟอสซิลกระดูกดังกล่าวเนี่ยเจอที่ถ้ำผาลิง
อืม
ก็คือเป็นถ้ำที่อยู่บนเทือกเขาอันนำในแขวงหัวพัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศลาว ก็ตั้งอยู่บนเขาสูงเหนือระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรอืม
อืม แต่ก่อนหน้านั้นค่ะ เมื่อปี สองพันสิบแปด อะค่ะ ก็มีการค้นพบฟอสซิลกระดูกของมนุษย์โบราณมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่ราวประมาณ เจ็ดหมื่น ปี ภายในถ้ำแห่งเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ทำให้การค้นพบครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นหลักฐานใหม่ที่บ่งชี้ว่าเคยมีประชากรมนุษย์โฮโมเซเปียนเนี่ยที่อพยพออกจากแอฟริกาสู่เอเชีย แล้วก็เดินทางต่อลงทางทิศใต้เนี่ยจนมาถึงลาวแห่งนี้แหละค่ะ เป็นกลุ่มแรกในช่วงเวลาที่เร็วกว่าที่นักโบราณคดีคาดกันไว้นับหมื่นปีเลยนะคะ
อืม
ทีนี้เมื่อนำสารพันธุกรรมไปวิเคราะห์เนี่ยก็บ่งชี้ได้ว่ามนุษย์ถ้ำกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะคะไม่ใช่บรรพบุรุษของประชากรที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นประชากรรุ่นบุกเบิกที่ล้มเหลวหรือเรียกว่า failed population นะคะ หรือมนุษย์ที่เดินทางมาถึงดินแดนแถบนี้ก่อน แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการลงหลักปักฐาน แล้วก็เพิ่มจำนวนประชากร จนต้องล้มหายตายจากไป คือเรียกว่าไม่สามารถสถาปนาตนเองในพื้นที่ตรงนี้ได้อะค่ะ
อืมอืม
อืม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นแอฟริกาเนาะ ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามีหลักฐานของการอพยพที่ล้มเหลวแบบเนี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประชากรกลุ่มเล็กในเส้นทางสายย่อยจำนวนมากทั่วโลกเนี่ย ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มักจะเกิดขึ้นก่อนการอพยพจากแอฟริการะลอกใหญ่ที่เรารู้จักกันดีเมื่อ หกหมื่น ปีที่แล้ว
อื
อืม
ม
ก็คือ แล้วก็มีด็อกเตอร์ดิมิเทอร์เนี่ย ก็คือนักวิจัยเขาก็บอกว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แทบจะไม่มีการวิจัยด้านมนุษยวิทยาที่ทำในลาวเลย ทำให้การค้นพบครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะที่เป็นเหมือนเบาะแสในการอพยพของมนุษย์โฮโมเซเปียนรุ่นแรกๆ ที่เริ่มเดินทางจากแอฟริกามาสู่เอเชียแล้วก็ออสเตรเลีย อืมอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าแบบมันมีการอพยพของมนุษย์อะไรอย่างนี้น้อยสมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน
อืม ค่ะ อืม อืมก็
ก็มีการสืบสายเชื้อสายกันเรื่อยๆ ดู ดี เอ็น เอ นู่นนี่นั่นก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหน
อืม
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 ค่ะ ข่าวสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือน hot issue ในประมาณวันสองวันที่ผ่านมา
ใช่แล้ว
หลายๆคนอาจจะได้ยินกันแล้วแหละ เกี่ยวกับเรื่องเรือไททันเนี่ย
อืม
หรือว่าเรือสำรวจใต้น้ำไททันเนี่ยหายไป
อืม อืม
ก็คือนัทก็ไปตาม
เอ๊ะๆ เดี๋ยวก่อนค่ะน้องนัท เมื่อตะกี้มีคนกระซิบบอกมาค่ะว่าต้องใช้คำว่ายานสำรวจ
อ่า
อา ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่า
อา ๆ
ยานสำรวจไททันเนี่ยเป็นยานสำรวจที่สำรวจใต้ทะเลลึกในระดับได้ถึง
อืม
สี่พัน เมตร เขาลงไปทำไม
อืม ๆ
ก็คือมันจะมีทริปแบบทริปทัวร์ใต้ทะเลลึก
อืม อืม
ทริปทัวร์ดูซากเรือไททานิกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกับทีมสำรวจ
อือ ๆ ๆ อืม
อืม ก็ลงไปดู ซึ่งก็มีท่าเรืออยู่ที่แคนาดา หรือว่าเกาะนิวฟันแลนด์เนี่ย
อืม อืม
ก็ลงไปดูจุดที่เรือไททานิกจมเมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ก็ระดับร้อยปีที่แล้วก็จมอยู่ที่ความลึก สามพันแปดร้อย เมตร
อืม
อืม ก็ดูณจุดนั้น แต่ แต่ แต่ที่เป็นข่าวก็คือหายไป แล้วตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ
อืม
ก็มีการขาดการติด ติดต่อกับเรือแม่ด้วย คือเรือดำน้ำเนี่ย
อืม
หรือว่ายาน ยานดำน้ำ ยานสำรวจ ถ้า ถ้า ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาจะมีเรือแม่อยู่ที่เอาเขาไปส่งเนี่ย ณ จุดที่ปล่อย
อืม
อืม แล้วเขาก็ขาดการติดต่อกัน
อืม
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น hot issue ขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมติดต่อยากจัง ทำไมตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ทำไมถึงหาไม่เจอ
อืม
ก็เพราะว่าใต้ ใต้ท้องทะเลลึกเนี่ย จี พี เอส แล้วก็คลื่นวิทยุเนี่ย ไม่สามารถใช้การได้
ค่ะ
อืม เขาก็จะมีวิธีติดต่อกับเรือแม่เขานั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คือขาดการติดต่อไป
อืม
ทีนี้ ก็มาถึงการช่วยเหลือจากนานาประเทศว่าเขาเนี่ยไปช่วยค้นหายังไงกันบ้าง
ค่ะ
สำหรับแนวทางการค้นหาผู้ประสบภัยนะคะ ก็มีการใช้ทั้งโซน่าแล้วก็เรดาร์ค่ะ เพื่อค้นหาวัตถุใต้น้ำแล้วก็ค้นหาวัตถุบนผิวน้ำ ซึ่งโซน่าเนี่ยเขาก็จะใช้คลื่นเสียงส่งส่งลงไปที่ใต้ท้องทะเล เมื่อคลื่นเสียงเนี่ยไปสัมผัสกับเป้าหมายหรือว่าไปสะดุดกับอะไรบางอย่างเนี่ย เขาก็จะสะท้อนขึ้นมาที่ตัวรับ เมื่อคลื่นสะท้อนขึ้นมา เราก็จะได้ระยะทางว่า เออ ตัวแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ย หรือว่าตัวปล่อยคลื่นเสียงเนี่ย อยู่ห่างจากวัตถุเป้าหมายที่ไปกระทบเนี่ยเท่าไหร่ ก็จะรู้แล้วว่า เออ อยู่ห่างกันแค่ไหน ประมาณไหน อะไรอย่างนี้ ส่วนการใช้เรดาร์ก็คล้ายๆกัน ใช้หลักการคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าจะเป็นการใช้คลื่นวิทยุแทนคลื่นเสียง ก็จะเป็นการค้นหาบนอากาศที่ได้แค่ผิวน้ำเท่านั้น แต่ตอนนี้ตอนที่เราอ่านข่าวอยู่เนี่ยเนาะ ก็ยังไม่ได้รับการอัปเดตว่าเจอหรือยัง
ใช่ค่ะ
ก็ตามกันไปพร้อมๆกันอืม
อา พี่ขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะคะน้องนัท พอดีไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
เอ่อ Daily News นะคะ ออนไลน์กับสำนักข่าว Bloomberg ด้วยนะคะ ข้อมูลนิดๆนะคะ ก็คือเกี่ยวกับทริปอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นทริป แปด วันเลยนะคะ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายให้น้องนัทเดาค่ะ คนละเท่าไหร่คะ
นั่นไม่เดา เพราะนั้นอ่านมาแล้วพี่เล็กเขาบอกว่าคนละแปด
แอร์
แปดล้านไทยได้ไหมคะ
ใช่ ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านบาทนะคะ หรือประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ค่ะ เออ ซึ่งเจ้าเรือดำน้ำเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าน้องนัทบอกไปยังว่าสร้างมาจากคาร์บอนไฟเบอร์
ยังค่ะยัง
อ่า
ยัง
ซึ่งคุณสมบัติเขาอะค่ะ ก็คือมีความแข็งแรงเหนียวนะคะ แข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบา ที่เขาบอกว่าเป็นยานดำน้ำ ยานดำน้ำขนาดเล็กเนี่ย เพราะว่ามันมีไซส์เล็กจุ๋มจิ๋มยาวแค่ไม่ถึง เจ็ด เมตรอะนะคะ ก็เลยได้ชื่อ ชื่อว่าเป็นยานขนาดเล็กเนี่ยนะคะ จุผู้โดยสารได้ ห้า คนนะคะ
อืม
รวมคนขับด้วยนะคะ อืม
ก็คือห้าคนรวมคนขับ
ก็คือคนขับหนึ่ง ผู้โดยสารสี่
อ่า
อ่า แล้วก็มีอากาศเนี่ยให้อยู่ได้เนี่ยสำหรับคน ห้า คนเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบหก ชั่วโมงหรือ สี่ วัน ซึ่งนั่นแปลว่าการที่เขาหายไปเนี่ยทีมสำรวจเนี่ยมีเวลาที่จะค้นหาเขาเนี่ย สี่ วันเพื่อจะช่วยเหลือชีวิตเขาได้นะคะ
คือณตอนเนี้ยก็อากาศก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ใช
ก็คือ่ทำงานทีมสำรวจก็จะทำงานแข่งกับเวลาไปด้วย
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือเหมือนในหนังที่ดูเลยนะคะเนี่ยอืม
หนัง Survival อืม
ทีนี้พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า ห้า คนนี้เป็นใครบ้างก็ลองไปหาข้อมูลดูทีนี้สำนัก
อืม
สำนักพิมพ์ Bloomberg เนี่ยเขาก็ใส่ประวัติมาให้นะคะ แต่ว่าพี่คิดว่ามีบางคนที่น่าจะมาพูดถึงก็คือมีอยู่ สาม คนค่ะ สาม คนนี้เขาเป็นนักสำรวจตัวยงเลยนะคะ คนแรกเนี่ยเป็นนักสำรวจที่เป็นมหาเศรษฐีพันล้านชาวอังกฤษเลย คนนี้เคยไปสำรวจทั้งพื้นที่ที่ลึกที่สุดนะคะ ก็คือเป็นร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาเนี่ย ซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่ระดับความลึก
อืม
หนึ่งหมื่ หมื่นเก้าร้อยสามสิบ เมตร เขาไปมาแล้วนะคะ แล้วพอลงจากลงไปสู่จุดที่ลึกที่สุดแล้ว เขาก็ยังขึ้นไปสู่จุดที่สูงด้วยก็คือเคยเป็นผู้โดยสารไปกับยานอวกาศ Blue Origin ด้วยนะคะ
โอ้โฮ
อืม ซึ่งพอดูจากแบ็กกราวด์เรื่องการศึกษาก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขาก็จบมาทางด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ แล้วก็ด้านวิศวกรเคมีด้วย
อา เขาก็เลยมีความสนใจที่จะท่องเที่ยวลักษณะนี้ถูกไหมคะ เอ็กซ์ตรีมนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ อา ค่ะ อีกคนนึงค่ะ คุณคนนี้เขาก็เป็นประธานของบริษัทที่เป็นเจ้าของผู้ให้บริการเรือสำรวจดำน้ำที่หายไปเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว
อา ก็คือเจ้าของบริษัทไปด้วยนั่นเองอะนะคะ
อืม
คนที่สามค่ะ คนที่สามเนี่ย อันนี้ยิ่งต้องกล่าวถึงค่ะ เขาเป็นนักดำน้ำแล้วก็นักสำรวจด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในทีมของผู้ที่สำรวจเรือไททานิกยุคแรกเลยนะคะ ไปค้นพบเรือไททานิกค่ะ เป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ
ค้นพบซากที่อยู่ใต้น้ำถูกไหมคะ? อา
ใช่ค่ะเป็นทีมแรกเลยที่เข้าไปนะคะ อืม ก็เลยสามคนเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่า เออ เขาคือนักสำรวจที่อยากไปสำรวจอะค่ะ แล้วก็ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ที่
อืม
เขาเรียกอะไรนะเอาใจช่วย
เอาใจช่วย
แล้วก็ภาวนาให้ค้นพบเร็วๆนะคะ
อืม
เพราะว่าถือว่าพี่ว่าเขาเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญ ส่วนอีกสองท่านก็คือเป็นนักธุรกิจ เอ่อ ที่ ที่คงอยากจะไปสัมผัสโลก เขาเรียกนะโลกมหัศจรรย์ของ
โลกโลกโลกใหม่สวยงาม
เอ่อ ของเรือไททานิกนั่นเองนะคะ
<chuckles> อืม ๆๆ
อืมๆ
แล้วก็ได้ ได้เคยได้ยินการเที่ยวลักษณะนี้มาเหมือนกันค่ะพี่เล็ก คือเป็นการเที่ยวพร้อมกับการไปสำรวจ
อืมๆ
แล้วก็การไปศึกษาของนักวิจัย
อืม
ซึ่งก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวที่มีกำลังทรัพย์นิดหนึ่งอะ
อืม
ติดสอยห้อยตามไปด้วย
อืม
ในขณะที่เขากำลังทำวิจัย ก็คือเคยดูยูทูบช่องหนึ่ง
อืม อืม
เออ เขาก็ไปเที่ยวที่ขั้วโลก แต่ว่าเรือที่เขาโดยสารไปด้วยอะ
อืม
เป็นเรือสำหรับทำการสำรวจวิจัย ซึ่งในบนเรือก็จะมีนักวิจัยมีอะไร
อืม อืมๆ
ที่เกี่ยวกับการศึกษาเยอะแยะไปหมด แล้วเขาก็จะมีบอกว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ขึ้นเรือมาแล้วเนี่ย คุณจ่ายตังค์มาแล้วนะ แต่ว่าคุณสามารถสังเกตทรัพยากร
อืม
แล้วก็เขียนรายงานอะไรให้กับทีมนักวิจัยด้วยก็ได้ นี่ก็เป็นการเที่ยวอีกลักษณะหนึ่งอืม
อืม ค่ะ ข่าวนี้นะคะทำให้พี่เห็นแล้วว่า โอ๊ย โลกเราพัฒนาไปไกลมากนะคะ คือถึงขั้นแบบนอกจากไปเที่ยวบนอวกาศแล้วก็ไปเที่ยวใต้น้ำลึกได้ขนาดนี้
อืม
พี่นึกถึงสมัยพี่เด็กๆนะคะ ไอ้การเที่ยวโลกใต้น้ำที่พี่รู้จักคือนั่งเรือที่ท้องเรือเป็นกระจกอะค่ะ แล้วก็นั่งเท้าคางมอง
อุ๊ยน่าทัน มีปลา
ปะการัง เออ นั่นแหละค่ะ
<chuckles>
อันนั้นคือหรูสุดเท่าที่พี่รู้จักแล้วนะคะ สมัยเด็กๆอืม
ตอนนี้คือลงไปถึง สามพันแปดร้อย เมตร แต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกรณีนี้ก็ได้
นั่นสิคะ ใช
อื่ ม
ตอนที่อ่านข่าวนี้นึกถึงเหตุการณ์หนึ่งในประเทศไทย ไม่รู้น้องนัทคิดเหมือนพี่ไหม
อันไหนคะ?
สิบสาม หมูป่าค่ะที่หายไป แล้วก็ระดมกันช่วย แล้วพี่พี่ก็คาดหวังว่าเหตุการณ์อันเนี้ยคือเชื่อมั่นค่ะว่าแบบทีมนานาชาติเนี่ยจะต้องลงมาช่วยกันค้นหานะคะ
อ๋อ
แล้วก็หวังว่าจะประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกับ สิบสาม หมูป่าของเรานะคะ
อืม ก็เอาใจช่วย ตอนนี้คือเชื่อว่าคนทั้งโลกเนี่ยเอาใจช่วยกับกรณีนี้กันอยู่
อืม ๆ
ก็ เอาใจช่วยต่อไปนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็มีทั้งเรื่องที่เรียกได้ว่าน่ายินดี แล้วก็เรื่องที่น่าเอาใจช่วย
ค่ะ
ในข่าวที่นำมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องไหนหรือว่า hot issue อะไรที่จะมาไวมาแรงแซงทางโค้งเหมือนยานไททันดำน้ำเนี่ย
อา
ก็เดี๋ยวน่าจะไปหามาแล้วก็พยายามอธิบายให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว อืม ซึ่งนัทกับพี่เล็กก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ